ค่ะช่องตะวันรัศมี LifeStyles by สุรินทร์เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาเก็บบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหม <coughs> ราชมงคลตลาดตีนมอนะคะ วันนี้เราเดินเข้ามาด้านในนะคะ ก็มาอยู่ร้านนภาพัฒน์ผ้าไหมสีธรรมชาตินะคะ ก็ นะก็ตอนคุณหมอนะคะ ก็โดน นะคะ การค้าขายนะคะ โดนโกงไปเยอะเลยนะคะทุกคน ก็เลยเหลือผ้าไหมแค่นี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ผ้าไหมตะขอ เอ่อ ตะขอตุ้มนะคะของ ผ้าไหม เอ่อ เขาศรีนรินทร์นะคะ เป็นลายตะขอนะคะ สวยงามเลยนะทุกคน เหลือไม่เยอะนะคะ อันนี้ผ้าไหมเหลือไม่เยอะเพราะว่า มีการก็ทำผ้าไหมเนาะก็จะมี คือมารับผ้าไหม แต่ว่าก็เช็คคือเหมือนกับ เอาไปแล้วก็ไม่มี โกงนะทุกคนคุณหมอแค่โดนโกงก็จะเหลือผ้าไหมอยู่ประมาณนี้นะคะ สงสารนะคะ เนี่ย เหลือไม่เยอะด้วยนะทุกคน อืม เลยไม่มีผ้าไหมมานะคะ ไม่มีผ้าไหมมาวาง เหลือน้อยนะคะ ก็มารีวิวให้ชม ตะขอนี้ธรรมชาติไหมคุณหมอ
ตะขอไม่ใช่ธรรมชาติค่ะ เป็นเคมีค่ะเป็นผ้าเคมี
ไม่ใช่เคมี เคมี <coughs> นะคะ ของคุณหมอนะคะ หมอร้านนภาพัฒน์ผ้าไหมสีธรรมชาตินะคะ
เตรียมหมดแล้วทีนี้อันนี้ค่อย
อ่าวันนี้คุณหมอก็
พี่หมอฝากอันไหนอีกแล้วค่อยว่ากัน
อืมนะคะ เนี่ยนะคะ
จะได้จบ เพราะว่ามันเช็คหมดแล้ว
อืม ร้านผ้าไหมสีธรรมชาตินภาพัฒน์ผ้าไหมสีธรรมชาตินะคะ ก็จะเหลืออยู่ไม่เยอะนะทุกคนเนี่ยหัวอกคนขายผ้าไหมนะคะ
ง่ายๆค่ะทีนี้
ช่วงนี้ก็จะมี โดน โดนซิ่วไปเยอะนะคะทุกคนเนาะก็เจ็บๆกันไป ละนาวเลยนะทุกคนเนี่ยก็ ถือว่าแม่ค้าโดนนะ ผู้ค้าผ้าไหมโดนนะคะ
ทีนี้ฝากค่อยว่าแบบ
อ่ะ
อันใหม่ว่าเคลียร์กัน
สงสารนะทุกคนนี่นะคะ
ฝากแล้วค่อยเอาถ่ายไว้นี่
อันนี้นะคะ อันนี้ร้านผ้าไหมนะภาพัฒน์ผ้าไหมนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านกุลรัตน์นะคะผ้าไหมนะคะ นี่อยู่ใกล้ๆกันนะคะทุกคน นี่นะคะนั่งขายอยู่ตรงนี้สีเคมีสีธรรมชาตินะคะ
สวย
<coughs> นี่นะคะ
สวยอยาก
สวยมากเลยนะคะทุกคน นี่ตรงนี้นะ
แกหาผ้าได้แต่สวย
วิเศษผ้าไหมนะก็ตรงนี้ก็ น้องก็ไล่ขายนะคะ ตรงนี้นะคะ ทุกคน น้าหมอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นยังไงนะได้ข่าวไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เฮ้ย สู้ต่อไปค่ะ
ซื้อต่อไปนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็ เป็นกำลังใจให้นะคะ
จ้ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะจ้ะจ้ะมันมี
ค่ะ ก็ ถึงยังไงก็ยังถึงเราจะโดน
เออ
โกงไป เราก็ยังจะขายเหมือนเดิม
เออ จ้ะยังเหมือนเดิมค่ะ
ก็ ยังรับจากนี่มาเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะค่ะก็ยังเหมือนเดิมแต่ก็จะเราก็ต้องระวังมากขึ้น
ค่ะมันจะทำให้เราไม่ประมาทนะคะไม่ไว้ใจเขามากเกิน
กรองเออ เราไม่ประมาท
เราจะได้คืนกลับคืนเยอะ
ไป
เออเดี๋ยวเราจะได้คืนคาดหวังว่าเราเราจะได้
กว่านั้น จะได้คืนเยอะ
เราจะ
คืน
กว่านั้นใครทำ
ได้คืนเยอะนะคะคุณ
จ้ะ
อะไรไว้ก็ได้
หมอ
ค่ะ
นั่นแหละ
นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เออ มีอะไรจะพูดไหม
ไม่ไม่มีอะไรมันจุกอก <laughs> จุกอกเศรษฐกิจก็แย่
ไม่ จุกอก <laughs> เศรษฐกิจก็แย่ยิ่งมาเจอแบบนี้นะ
เออไอไอภัยสงครามก็จะมีเออทำมาหากินก็ลำบาก
ใช่ เออ อ่านะคะได้ได้ข่าวว่าโดนกี่คนนะโดนกี่เจ้า
ค่ะ ก็ยัง เท่าที่รู้เนาะสี่ห้าเจ้า แต่ว่าเงินเงินเขาโกงเป็นล้าน
สิ เป็นล้านนะคะโอ
จ้ะเขาโกงเป็นล้านจ้ะก็คงจะแม่ค้าก็คงคนอื่นก็คงจะหนักพอๆกันกับเราอ่ะจ้ะเราคงจะลำบากอยู่
้ นะคะทุกคน หนักจนพูดไม่ออกเลยนะคะนี่หัวอกแม่ค้านะทุกคน
พูดไม่ออกค่ะไม่รู้จะพูดยังไงค่ะพูด จ้ะ จ้ะพูดไม่ออกเลยค่ะ
โอ้ยนะคะเจ้าคือเหตุบาปเขาแต่ละคนสุรินทร์ทำบาปกันแท้นะคะ
เออ ไม่รู้อะไรมาทำบาปกันแท้จ้ะ
นี่นะคะ เออ นี่นี่คือสาเหตุที่ทำไมแอดมินถึงไม่
อืม
รับผ้าจากแม่ค้า
อืม
มาขายเพราะว่าสงสารนะคะลงทุนมาก็เยอะแล้ว
ค่ะ
นะคะไหนจะมีการคือเขาเรียกว่าปัจจัยพวกนี้มันไม่เข้าใครออกใครนะทุกคนเราไม่รู้ว่าเขาเดือดร้อนอะไรมานะคะเออมันก็เลยมาโดนจากคนที่เนี่ยหัวอกนะก็เลยโดนกันระนาวเลยช่วงนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
ระมัดระวังกันเนาะสำหรับกะ
จ้ะ ด้วยความที่เศรษฐกิจไม่ดีด้วยเราก็เลยเหมือนฝากเขาไปไลฟ์คือต้องทำมาหากินอย่าง
เรา ใช่ใช่ ใช่
ต้องฝากนู่นฝากนี่เพราะเราขายอย่างเดียวมันขายไม่ออก เราก็ต้องไปฝากเขาไลฟ์เรา
ก็ฝากนะคะถือว่าเป็นการฝากของเราก็เลยเป็นการแทนที่เราจะได้มา
เออ เออ ได้มาปรากฏว่าเราเคราะห์ซ้ำ
เกากับ
<laughs> ไปกว่าเดิมอีกค่ะไอการฝากของเขา
เออนะ
ถ้าเราเก็บผ้าไว้นะมันก็คงจะดี
จ้ะ
แต่พอดีเราเราอยากให้มันผ้ามันออกเนาะเราเรา
เออ แค่เราก็อยากให้ผ้ามันดอกว่าคนที่มา
เราต้องเอาเงินไปช่วยชาวบ้านเนาะ
ช่วยชาวบ้านชาวบ้านก็มาฝากขายแล้วแล้วแล้วผลกระทบแบบนี้ชาวบ้านว่ายังไงคะที่เราโดน
เออเราต้องไม่ ชาวบ้านไม่ว่าอะไรค่ะ เพราะว่าเอาเงินตัวเองออกไปให้เขาแล้ว ตัวนี้นะคะคนกลางนี่นะคะที่
<laughs>
คนกลางแหละลำบาก
จุกมาก คนกลางจุก
นะคะทุกคนโอ
จ้ะชาว้บ้านไม่เป็นไม่เป็นไร
ยนะ
เพราะเราก็สงสารคนชาวบ้าน
ชาวบ้านไม่เป็นไรนะคะเออ
เขาเขาต้องเอาเงินไปส่งลูกเรียน
อืม
ไปซื้อปุ๋ย ช่วงเนี้ย ซื้อปุ๋ยซื้อืยาเนาะช่วงนี้ลงนา
อ ม ค่ะใช่ใช่
ค่ะ เขาต้องใช้
ก็มาตกหนักอยู่ที่
ตัวเรียกที่เราค่ะที่เรา
เออ คนกลางนะคะโอ้เนาะเห็นไหมคะทุกคน
คนกลาง จ้ะจ้ะ ค่ะ
นี่คือเหตุผลที่แอดมินทำไมบอกว่ามีคนบอกแอดมินเหมือนกันว่าทำไมแอดมินถึงถ่ายงานแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ประโยชน์คือข้อที่หนึ่งเราไม่มีทุนของตัวเอง
อืม
ข้อที่สองสงสารเหลือเกินที่เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเราหยิบไปแล้วเวลาเราเดือดร้อนและเอาปัจจัยที่จากการที่จับขายมาเอามาใช้แล้วใครจะเป็นทุกข์
อืม อืม
เจ้าของผ้าเป็นทุกข์เราก็เป็นทุกข์นี่คือสาเหตุที่แอดมินถึงไม่หยิบ
อืม จ้ะ
เอาไปไลฟ์และขายก่อนเราทำได้ค่ะทุกคนเราทำได้ทำไมแอดมินถึงไม่ขายผ้า ขายได้ค่ะ ถ้าเรามีอะไรที่เป็นของเราเองนะคะทุกคนก็อยากเนี่ย ก็ บางเจ้าเขาก็มาง่ายจริงๆนะคือเอาไปแล้วก็ขายได้บางทีเป็นเดือน
อืม อืม
เจ้าของผ้าก็ต้องรอนะทุกคน
รอรอคนกลางเนี่ยคือต้องรอ
รอรอเขา ผัดวันนั้นทีวันนี้ที
จ้ะ
ไม่รู้ว่าเขาขายได้ก่อน หรือว่านำไปใช้ก่อนอันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะอันนี้มันเป็นการที่คือเสี่ยง
ค่ะ แบกรับความเสี่ยงเต็มๆ
ใช่ใช่มัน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 อยู่ในความเสี่ยงหมดแหละนะทุกคนเนาะ
คนกลางค่ะ จ้ะ
ก็เหมือนเขาเอาไปก็อยากเราก็อยากได้คือ
จ้ะ
ก็ช่วยอย่างมากไม่ได้เยอะนะคะทุกคนผืนละร้อย
ผืนละร้อย
ผืนละห้าสิบก็ยังมีนะแต่ที่เอาไปเขาเอาไปขายแล้วก็ในส่วนส่วนนั้นเขาจะได้เต็มๆเลย
จ้ะ อืม
นะคะนี่คือมันเป็นการเหมือนว่ามันต้องคือน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
อืม
ถ้าไม่อยู่ในความซื่อสัตย์กันมันก็จะมีปัญหาอย่างนี้นะคะ
จ้ะ
แอดมินก็เป็นกำลังใจให้กับหมอนภาพัฒน์ของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สู้ๆต่อไปนะคะ คุณหมอสู้ๆต่อไปนะคะแอดตะวันก็ส่ง
ค่ะขอบคุณค่ะสู้ๆค่ะ ค่ะ
ให้กำลังใจช่วยนะคะหัวอกของคุณหมอด้วยนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็คง ให้ถ่ายให้ดูเฉยๆแหละเอาความ
จ้ะ เออ
หนักใจของเราบ้างให้ให้ให้กับทุกคนได้รู้นะคะคุณหมอเนาะ
จ้ะ ค่ะ
ก็ถ้าไม่มีคุณหมอรับจากผ้าของชาวบ้านมา
ชาวบ้านก็ไม่มีงานทำ
ชาวบ้านก็ไม่มีงานทำแล้วก็
ไม่มีเงิน
ยิ่งจะมาทำให้ชาวบ้านทำสีธรรมชาติด้วย
ค่ะ
ก็กว่าที่จะดึงสีธรรมชาติเข้ามาในกลุ่มหมู่บ้านได้
ค่ะ
มันยากนะคะทุกคนเปลี่ยนเปลี่ยนทัศนคติ
กว่าจะรวมกลุ่มก็ให้เขาเปลี่ยน
ของในด้านการทอผ้าไหมกว่าจะได้มาถึงระดับนี้นะคะ ต้องขอบคุณคุณหมอมากนะคะหมอนภาพัฒน์ผ้าไหมสีธรรมชาตินะคะ
ค่ะขอบคุณเช่นกัน ค่ะ
ติดต่อผ้าไหมได้ทาง
อ่าเพจนภาพัฒน์ผ้าไหมสีธรรมชาติเลยค่ะจ้ะ
ได้ทุกวันเนาะ
ค่ะได้ทุกวันค่ะแต่อาจจะตอบช้าหน่อยถ้าเกิดเป็นวันวันราชการเพราะว่าต้องทำงานด้วยงานประจำด้วยนะคะ
นะคะ นะคะ ค่ะ ค่ะนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็อันนี้ทางตรงเลยถ้าอยากสนับสนุนคุณหมอจริงๆนะคะ
ค่ะ
ณภาพัฒน์ผ้าไหมสีธรรมชาติทางเพจกันได้เลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณคุณหมอมากนะคะค่ะเข่งค่ะ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะโชคดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็มาหัวอก
ค่ะ
แม่ค้าผ้าไหมเลยนะคะ ทุกคนให้กับทุกคนทุกท่านได้ทราบกันในวันนี้นะคะขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สู้ๆนะคะ คุณหมอเป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะสู้สู้ค่ะค่ะสู้ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะโชคดีนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีในอนาคตข้างหน้าต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
เช่นกันค่ะเช่นกัน ค่ะค่ะ ค่ะจ้ะค่ะน่าจะโชคดีแล้วล่ะค่ะแต่หลังจากนี้ก็น่าจะเงินทองเข้าแล้วค่ะ
<laughs>
<laughs>